สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนได้ครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องครับผม วันนี้เรามีภารกิจสำคัญสำคัญเลยครับผม วันนี้เราจะมาถ่าย MV นะครับผมตอนนี้ก็เดินทางจาก ในบ้านของบูมนะครับ มาที่ บ้านที่อยู่นานะครับผมเรากำลังเดินทางมานาเด้อพี่น้องครับผม แล้วก็วันนี้พี่เบียร์มาด้วยนะครับพี่เบียร์มาถ่าย MV นะครับผมวันนี้มาถ่าย MV เพลงของพี่เบียร์นะครับผม บูมน้อยก็มาถ่าย MV ของพี่เบียร์พี่เบียร์มาถ่าย MV อยู่ที่นาเด้อพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงนาแล้วเด้อพี่น้องครับผมใกล้ฮอดนาแล้วเด้อครับ ขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆนะครับรถพี่เบียร์ก็ตามก้นมานะครับผมนั่นเห็นบ่พี่น้องรถพี่เบียร์เห็นบ่มื้อนี้เพิ่นก็มีครูติ๋วมาขับรถให้เด้มื้อนี้พี่ติ๋วมาขับรถให้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่พี่เบียร์มาวันนี้นะครับผมเพราะว่าอันบูมมาแต่งานคอนเสิร์ตเมื่อวานบูมก็เลยถือโอกาสพัก นะครับ วันนี้ก็พักเมื่อยไหมพี่น้องเอ้ยไปงานคอนเสิร์ตมาแล้วมันเมื่อยนะครับผมก็เลย <coughs> ถ่าย MV <coughs> การถ่าย MV เนี่ยบูมก็ถือว่าบูมได้รับโอกาสที่ดีๆจากพี่เบียร์นะครับผม ในการถ่าย MV นะครับผมเพราะว่าอีหยังมาตี เพราะว่า อันมันจะได้เป็นที่ระลึกนะแม่พี่น้องเขาเอิ้นมาอย่างก่อนคือแบบว่าเป็นผลงานของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอกาสแบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยเด้พี่น้องครับผม นั่นแหละพี่เบียร์ก็ให้โอกาสบูมได้มาเป็นอันถ่าย MV นะครับผมบ่รู้ว่าสิได้เล่นบทใดละมื้อนี้เล่นบทใดข่อยก็เล่นบทข่อยก็เล่นเบิดละพี่น้องมื้อนี้ นะครับ บูมน้อยก็ได้ทุกบทนะครับผมแต่ว่าอันคันอยากให้ดีก็คือแบบเป็นบทพระเอกตาฮักตาฮักจังซี่แหมพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เป็นคนแบบตาฮักตาฮักจังซี่เนาะแม่นบ่พี่น้อง <laughs> แอะ <laughs> ยิวเดินทางก็จะมาถึงนาแล้วเด้อพี่น้องครับผมคลิปนี้เราก็จะอัดเรียวๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อไม่มีตัดต่อ ไม่ใช้สลิงไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับผมโอ้ยนี่แหละพี่น้องทางมาหน้าข่อยละพี่น้องเอ้ยข้างๆเนี่ยมันก็สิล้อมรอบไปด้วยป่าออกป่าอ้อยบางหยอกบางหญ้าไปจังซี่เนาะพี่น้องนะครับผมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนี่ยคือเพิ่นก็ต้องได้มาถางไว้นะครับผม โอเคเราก็จะถึงนาแล้วที่พี่น้อง เลี้ยวซ้าย จุดหมายปลายทางของคุณอยู่ข้างหน้า <laughs> อิว อีก500 เมตรจะถึงจุดหมายปลายทางของคุณรถบ่าวเบียร์ก็กำลังตามก้นมาด้วยพี่น้องทางเขาหน้าข่อยมันก็ยากจังหน่อยนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถ่าย MV เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม มาถึงนาแล้วเด้อพี่น้องหน้าข่อยมันกะอัน หกจังหน่อยเด้อพี่น้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็จะก็ต้องได้มาถางหญ้าถางเอียงไว้ตลอดเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน มันหกแม่พี่น้องครับผมเนี่ยหญ้าเกิดเร็วฝนตกนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงนาแล้วเด้อพี่น้อง มาถึงท้องไร่ท้องนาแล้วนะครับผมพอดีไลฟ์สดไป FC บอกว่าสัญญาณมันไม่ภาพมันบ่ชัดเนาะพี่น้องบูมน้อยก็เลยขออนุญาต ขอเป็นถ่ายคลิปก็แล้วกันนะครับผม
บอเบิ่งใจนอนก่อน
นะครับผมถ่ายคลิปนะครับผม นี้พี่เบียร์ก็มาถึงแล้วนะครับผม พี่เบียร์ก็กำลังจะลงรถนะครับผม เอ้า <laughs> ก็เลยสิตำดากข่อยก็คาดตาเว้าข่อยก็บ่ได้ลบรถเพิ่นเด้อพี่น้อง ก็เลยสิตำดากดิโอ้ย ก็มาถ่าย MV นะครับผม อันนี้ก็ให้น้อง อันนี้ให้น้องมาอันนี้เป็นหลานพี่น้อง ให้น้องมาเล่นน้ำนะครับผมมื้อนี้มาเล่น MV ด้วยนะครับผม เด็กน้อยอยู่บ้านข่อยบ่อึดบ่อยากได้พี่น้องนะครับผมเล่น MV ได้เบิดทุกคนนะครับผมเด็กน้อยบ้านกุดโจดบ้านข่อยบ้านแฟนมีแต่คนเก่งๆนะครับผม อันนี้ก็มาถึงท้องไร่ท้องนาแล้ว อันนี้อัดเป็นคลิปนะครับผม
ปลามีสองบอสามบอบอ
ใช้บอที่เลี้ยงจระเข้ไหม
บ่อกุ้งเอ้ยบ่ เลี้ยงกุ้ง
นู่นนู่นนู่นจระเข้อยู่นู่น
พูน
อ๋อ
บ่อกุ้งก็มีนะครับผมนะเราจะมี3บ่อ
พวก ปลาเดโม่ดิ
เอ้ยปลาไหลหมูบ่มี
เดโมอยู่พี่
นี่นะพี่น้องเห็นบ่อหน้าข่อยพี่น้อง อันนี้บูมน้อยก็จะอยากลงเก็บสายบัวอยู่นะ
โอ้มันหันหลาย โอ้นี่บอกเก็บไปนี่นะ
หลายแล้วเก็บไปเบิดล่ะ
อยู่นี่
เก็บไปจนวงบ่ทัน
เลิกเลิกน้ำเลิกมาโอ้มีปลาพอตัวนี้
ฮะ เก็บไปกินกับบ่เบิด
พูน่ะพูน่ะลอยน้ำพูน่ะ
เบียร์เห็นบ่เบียร์เห็นบ่มานี่มานี่
ตอนนี้มาถ่าย MV ที่นาพี่เบียร์กับก็มา
วันหัวหารบ่
ครูติ๋วก็มานะครับผม
ก็อัน
ครูติ๋ว อันนี้ครูติ๋วนะครับถ่ายเป็นคลิปนะครับพี่ติ๋วจ้า
ดีค่ะ เอานี่ก็ได้หลาย
ครูติ๋วก็มานะถ่าย MV นะครับผมอันนี้ชื่อน้องอะไรครับผมชื่อน้องยัง
โจ้ครับ
น้องโจ้นะครับผมเดี๋ยวถ้าน้องโจ้มีชื่อเสียงเดี๋ยวบูมน้อยก็จะให้น้องโจ้ทำช่องด้วยนะครับผมทำช่อง YouTube นะครับเฮ็ดแล้วได้เงินได้ช่อง YouTube นะ น้องโจ้นะครับผม อันนี้ก็เป็นหลานบูมเองนะครับผมหลานทางพี่สาวหลานทางเอื้อยเนาะหลานทางเอื้อยหมวยนะครับผม หลานทางเอื้อยบูมเองนะครับ เอาก็จะขึ้นมาถ่ายแต่บัดนี้ <laughs> พี่น้องเมืองกองเชียร์พี่น้องกำลังเดินทางมานะครับผมกองเชียร์กำลังขับซาเล้งมานะครับผม <laughs> กองเชียร์กับอะไรได้พี่น้องมือนี่ นี่แหละมีคนเมืองน่ะมันมีคนเมืองมันจังเล่นออกตัวใช่ไหมครับครูติ๋ว ต้องมีคนเบิ่งเราเนาะครูติ๋วเนาะ <laughs> วันนี้เป็นเกียรติมากที่ได้เล่น MV ให้กับพี่บ่าวเบียร์กับครูติ๋วเป็นเกียรติอีหลีได้อพี่น้อง
พ่อใหญ่เราออกมานอนอ๋อจ้ะ
นี่พี่น้อง ท้องไร่ท้องนาบุมก็จะมีแบบนี้แหละก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย กุ้งกระลงบ่ได้ดอกฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่คันได้ลงกุ้งนะครับผมเพราะว่าน้ำมันสิท่วมกุ้ง เลี้ยงกุ้งมันก็เหมือนกับเป็นการซื้อเลขนะพี่น้อง
มามามา
เลี้ยงกุ้งก็คือการซื้อเลขเด้อพี่น้อง คันน้ำท่วมปุ๊บนี่เจ๊งเบิดเลยพี่น้องครับผม
พี่น้องคุณ
เราใช้ทุนเยอะนะครับเลี้ยงกุ้งใช้งบก็ประมาณแสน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 ขึ้นนะครับผม ข่อยเลยบ่คันได้ลงพี่น้องข่อยบ่มีเงินโควิดว่าหันนี่ตายแอดแตดวะ โควิดว่าหันนี่
โอ้
ไอพี่เบียร์โชว์อันหวานอาหารปลาหน่อยครับ
เยอะมากเลย พูนอยู่พูนมีสามบออีกสามบอ
อีก3 บอ
ลองเบิ่ง
ดูนะครับจะโชว์นะครับ
มันจะตกนะเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวป้าติดต่อทำด้วย
ปลาเขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มันจะไม่ใกล้ๆไหม
ใหญ่ตัวใหญ่แล้ว
ให้มาใกล้ๆ
ได้บ่
ได้ได้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันก็มา มันบกล้ามันยานคน
เอิ่นมาหน่อยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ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 
เอาเอิ่นปลา
มันไกล
โมเมนต์หมา เอ๊ะเอ๊ะนี่หมา
นี่อีกบ่อหนึ่ง
ไก่แล้วก็มี300ตัวตอนนี้เหลืออยู่30ตัวนะครับผมคนละครับผมก็เป็นฮาครับ
คุณเดเบียร์ ถ้าคิด
นั่นแหละครับผม
ถ้าอยากเห็นกุ้งตรงบ่อพุ่น
อันนี้
กุ้งไงปะ
เอามีกุ้งความบ่ แม่น
ตอนนี้บูมน้อยจะเป็นคนเอาถ่านนะพี่น้องเพราะว่า
เอามันจะติด
อันเผาถ่านนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม
โอ้
เดี๋ยวจะพามาดู
ต้นหอม
อันเขาสิเลือกไทยเอ็มพีอยู่ใส่ไอ
ต้น
เราไม่รู้
ไอ้ยังว่าไม่แดงว่ะ
อันนี้บูมเป็นได้หมดบูมเป็นได้หมดสำหรับพี่เบียร์ได้พี่น้องคอยเป็นได้เบิร์ดตัวอย่างนะเดี๋ยวนี้
ไม่แดงพยุง ต้นไม่แดง ต้นไม่หวานเลย
นี่เป็นเกียรติมากเลยนะครับผม
ไอ้จะลองวางดู
เป็นเกียรติมากเลยได้หนิได้เล่น MV ให้กับบ่าวเบียร์นี่
โอ้โหเนาะ
ผ่านแล้ว
โอ้โหบ่อไหนให้กินเร็วตัวนี้ ต้องใช้ บ่ได้มา
ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะพี่น้องข้อยก็ไม่รู้ว่าปลาอีหยังนะครับผมก็บ่เนี่ยเด้อฮะมันมีจระเข้เนาะ
นี่
ฮะ
คือสวมหำ
ยังน้อยอยู่เนี่ยอันนี้ยังน้อย
เห็นปะโต๊ะพี่จะเด็ดชุดอยู่พี่ เด็ดชุดอยู่พี่เบียร์อย่าเข้าเนื้อเบิร์ด
นี่ซื้อไทยเลย
โอ้โหตอนนี้บ่าวเบียร์ก็ให้อาหารปลานะครับผม
ใครขึ้นซื้ออะไรใครมาลงอย่าง
พี่เบียร์ก็ให้อาหารปลาอยู่นะครับผม อันนี้จะเป็นบ่อกุ้งของบูมนะพี่น้องอันนี้เป็นบ่อกุ้งหอยด้วยนี่พี่น้อง
เป็นบ่อกุ้ง
สวน
อันนี้เป็นบ่อกุ้งของบูม บ่อกุ้งนะพี่น้อง บ่อแหลงข้างบนเท่าไหร่ปะ120,000
ทั้งหมด70,000นะ
อันนี้คือบ่อกุ้ง
70,000 ก็
70,000 เออตัวนี้จะเลี้ยงกุ้งด้วย
แล้วก็มีปลาสั่ง
แล้วก็ค่าหัวอาหารอีกก็ประมาณแสนนะพี่น้องแสนกว่าค่าอุปกรณ์ค่าหัวอาหารนะครับผม
บอมัน เอามาบ่ได้ลง
เบิดไหลดีได้อพี่น้องเรื่องกุ้ง
อันนี้บ่อกุ้งบ่
ใช่อันนี้บ่อกุ้งครับผม
แต่ว่าตอนนี้เลี้ยงปลาแล้ว อ๋อ
มีบ่อมีอันนี้จะเป็นท่ออะไรอย่างก่อนท่อปล่อยน้ำเนาะ
แอนแต่ก่อนเลี้ยงกุ้งนะคะตอนนี้เลี้ยงปลา
ยังไม่ลงอีกได้อพี่น้องสิลงกุ้งอีกอยู่นะครับผม
แต่ว่ามันแสดงว่ามันอิ่มเหรอพอ แต่เสาแล้ว
อ๋อ
เกลือนะ เกลือแล้วแต่เสา
เอ้ยบรรยากาศดีเลยเนาะ
อากาศดีเด้อพี่น้องอยู่ทงไงทงหน้าอากาศดีดีเด้อพี่น้องเด้อ พี่เบียร์ก็กำลังจะโชว์
ปกติตรงไม่ตะเพียนท้องอ่ะแสดงว่ายังไม่เห็นตะเพียน
ดูนะฮะดูนะฮะ
ไอ้ <laughs> โอ้ยไอเบียร์เราเห็นอหย่างเราก็คือดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
อะไรพี่
ปลากินข้าว
ปลาเกียว <laughs> อหย่าง เราเห็นอย่างก็คือเด้อ
เราไม่ได้ไปรับเหล้านะคะ ต้นมะม่วง
โอ้บรรยากาศดีเนาะ
อากาศดี ตรงนี้บูมจะชอบมาถ่ายคลิปตอนอันกิน
แต่บ่าวเบียร์ก็อยากมีบ้านสวนอีกแล้วเนี่ย
แมน
ข้าวอยู่พี่
ให้เห็นเลยให้อยากสั่งงานอยู่ได้เนี่ย แต่ว่าน้ำนี่เพราะมันเป็นดินแบบมีหินเนาะ
มัน
อ้ายนี่
มันละใสนะ
เลยน้ำใสอยู่เด้เนาะ
บูมว่าสิถมให้ข้างหน้านั่น
ใช้ได้เลย
มา
ถมดินให้ข้างหน้าแม่นสิเฮ็ดบ้านครับผมอีก
เออ
หลายปี
อีกหลายปี
ให้ตั้งเป้าไว้ประมาณ
คันบูมสิโดดกระดงโดดน้องนั่นมันเพราะว่าคนหูความสูงแล้ว
โอ้ตัวนี้
นะ อันนี้โดดว่าได้ย่านน้ำ
บ่พี่น้องมื้อคืนเนี่ยข่อยฝันว่าข่อยได้โตนน้ำมื้อนี้ข่อยสิได้โตนอีหลีเอา มื้อคืนฝันว่าได้โดดน้ำแหม เฮ้ยจังได๋เฮ้ยคิดหลายบ่เฮ้ยจังได๋
บักนาวกับไม้ไผ่เฮาอยู่พุ่นสวนไผ่เฮาก็เย็น
โอ้มีสวนไผ่พร้อม
แม่นสวนไผ่เฮา
มีสวนไผ่ด้วยนะครับผม
โอ้ อันนี้เลี้ยงไก่อยู่นี่
แม่นอันที่แรกตะกี้พ่อเลี้ยงหมู
อั
โอ้
นนี้เขียวชอุ่มเลยนะครับผมบ่แม่นเขาด้วยครับหญ้า
เดี๋ยวซ้ำนี่
<laughs> อันนี้ต้นพะยุง
แต่ท่านนี่แห้งแล้งเนาะ ไม่ค่อยมีน้ำเนาะ
แห้งแล้งอีหลีพี่น้องเอ้ยนะครับผม
มันจะไปเก็บน้ำเนี่ยเดียว
มันแห้งมันแล้งอีหลีได้พี่น้อง คันบ่แล้งกะท่วมยังวะ นี่ครับผม
พูดแต่มันมาอีกแล้วเห็นปะมันแลนมาเดียวมันได้กิน
นี่พี่น้อง โบกทานนะครับผม
มันแลนมาวันนี้หนึ่งปลาสวาย
อันนี้คือเอาไว้นอนนอนเหมือนนี้เลย
อ้าวบ่แม่นเอาไว้เผาถ่าน
พอขยะก่อน
<laughs> โอ้ยภาพสั้นแน่ได้พี่น้องครับผม
ผ้ายางเลาะก่อนเอา
ก็พายังล้อไห่ล้อนาก่อนถ่าย MV นะครับผม
เลาะหาหม่อง
เนี่ยต้อง
สิพาล้อไห่ล้อนาได้พี่น้องเด้อ
เออ
ยัง
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนิทซะก่อนนะพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเอาไว้สำนิทซะก่อนนะครับผมพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องสวัสดีครับผม